เป็นของไวตามิลนะครับทีมเที่ยวไทยทั่วไทยแข็งแรงนะครับก็อย่างที่หลายๆคนน่าจะประสบปัญหาช่วงโควิดนะครับทำให้เศรษฐกิจไทยเราเนี่ยซบเซาลงบ้างนะครับเพราะว่าเอาจริงๆรายได้หลักของประเทศไทยเราก็คือการท่องเที่ยวนะครับซึ่งเรามีที่เที่ยวสวยเยอะมากๆเลยนะทีนี้ผมว่าก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องร่วมมือช่วยกันนะครับคนไทยในประเทศนะออกไปเที่ยวให้เต็มที่เลยแล้วก็ทางไวตามิลนะครับก็มีแคมเปญดีๆนะครับซึ่งเป็นแคมเปญที่เหมือนเรายิ่งเดินทางเรายิ่งได้สะสมไมล์แล้วนำไมล์พวกนั้นไปลุ้นรางวัลนะครับก็เพียงแค่ซื้อไวตามิลนะครับผมไม่ว่าจะรสไหนหรือว่ากลุ่มไหนก็ได้นะฮะแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วก็บนฝาขวดของเขานะครับจะมีรหัสโค้ดอยู่ก็ใส่เข้าไปนะครับเพื่อสะสมไมล์แล้วไปลุ้นรับของรางวัลซึ่งมีมูลค่ามากกว่าสามล้านบาทก็ได้เที่ยวด้วยได้ช่วยเศรษฐกิจทุกคนด้วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยเรานะครับไปสนับสนุนผู้ประกอบการทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็ถ่ายรูปประเทศไทยให้ทุกคนทั่วโลกดูให้อิจฉากันเลยครับว่าประเทศเราสวยแค่ไหนครับผม
ฝากแคมเปญ อะไร
แคมเปญนี้นะครับก็มีความพิเศษมากๆอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเราจะมีทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับซึ่งเอามาทำเป็นดีไซน์ graphic design บนขวด limited ของไวตามิลนะครับจะมีทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดลายนะครับซึ่งแต่ละลายเนี่ยก็จะนำแลนด์มาร์คหรือว่าสิ่งสำคัญของจังหวัดต่างๆนะครับนำเข้ามาอยู่นะฮะก็ทำให้ได้เราทำให้เรานะครับได้เรียนรู้ประเพณีของแต่ละจังหวัดไปด้วยครับผม
ฝากแคมเปญดีๆแบบนี้หน่อยครับ
ครับผมก็ฝากแคมเปญนะครับทีมเที่ยวไทยทั่วไทยแข็งแรงของไวตามิลนะครับเที่ยววันนี้นะฮะจนหมดหมดเขตเดือนมกราคมนะครับยังไงก็ขอให้รีบๆสะสมไมล์แล้วไปลุ้นรับรางวัลกันนะครับผมแล้วก็ฝากช่วยเหลือผู้ประกอบผู้ประกอบการทั่วไทยเลยนะครับเราไปอุดหนุนเขากันให้เยอะแล้วก็ช่วยคนไทยทุกคนให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมครับ
สำหรับที่มาที่ไปของแคมเปญนี้นะครับเนื่องด้วยสภาวะนะครับที่โควิด สิบเก้า นะครับทำให้เกิดเศรษฐกิจเกิดไม่ดีนะครับแล้วก็ session ที่ session ที่เป็นแหล่งเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวก็เริ่มมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเรานะครับแล้วก็การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยจึงคิดแคมเปญนะครับกระตุ้นนะครับอยากให้คนไทยเนี่ยช่วยกันนะครับด้วยการออกมาเที่ยวเมืองไทยนะครับแล้วก็ทำให้เมืองไทยเนี่ยเศรษฐกิจดีเมืองไทยแข็งแรงจึงเป็นที่มาของโครงการครับทีมเที่ยวไทยทั่วไทยแข็งแรงซึ่งปีนี้เป็นโครงการปีที่สองนะครับที่เราทำร่วมกับททท.นะครับการท่องเที่ยวของประเทศไทยจึงคิดโครงการว่าเอ๊ะเรามีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับเราอยากให้คนไทยเนี่ยรู้จักประเทศไทยมากขึ้นนะครับโดยการออกแคมเปญออกลวดลายนะครับเราเป็นสื่อกลางนะครับไวตามิลเป็นสื่อกลางลวดลายเจ็ดสิบเจ็ดดีไซน์มหัศจรรย์เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วไทยเพื่อให้คนไทยนะครับรู้ว่าวัฒนธรรมนะครับประเพณีและสิ่งสวยงามเมืองไทยทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยอยู่ครบนะครับเป็นของคนไทยเราอยากให้คนไทยช่วยกันครับเพราะเราเป็นคนไทยครับช่วยไทยทั่วไทยแข็งแรงครับจากไวตามิ้ลค์และในครั้งนี้นะครับไวตามิ้ลค์ก็มีกิจกรรม reward นะครับให้กับ คนไทยที่ออกไปเปิดประสบการณ์ง่ายๆครับใต้ฝาไวตามิ้ลค์นะครับเรามีรหัสเพียงแค่คุณสะสมโปรตีนนะครับสะสมไมล์ใต้ฝาของไวตามิ้ลค์เนี่ยเรามีของรางวัลไม่มากมายนะครับผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ของไวตามิ้ลค์ง่ายๆครับเพียงแค่กรอกรหัสลงไปนะครับร่วมสะสมไมล์นะครับแล้วก็แลกของรางวัลที่ไวตามิ้ลค์เตรียมให้อย่างมากมายมหาศาลจริงๆครับก็คาดหวังนะครับอยากให้คนไทยออกมาช่วยกันนะครับเรามีการตั้งหลักนะครับโดยการที่ ปักหมุดไว้นะครับจะ celebrate นะครับสิบล้านไมล์นะครับเป็นคะแนนใต้ฝาให้คนไทยเนี่ยทำให้ถึงนะครับเจ็ดสิบล้านไมล์เรามีกิจกรรมนะครับและของดีๆแจกให้กับคนไทย ที่ร่วมรายการกับทุกคนครับ ในฐานะที่เป็นคนไทยนะครับบริษัทเอกชนของคนไทยนะครับอยู่ประเทศไทยนะครับก็เราทุกคนนะครับอยากให้ช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือครับประเทศไทยมีสิ่งที่สวยงามเต็มไปหมดครับคนไทยต้องช่วยกันครับทั่วไทยจะได้แข็งแรงพลิกฟื้นเศรษฐกิจนะครับด้วยฝีมือของคนไทยผมว่านะครับถ้ากายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ทุกคนแน่นอนครับ